ราชการตำรวจที่มาร่วมฝึกอบรม โครงการของเราในวันนี้พวกเรา ก็ต้องฝึกอบรมเหน็ดเหนื่อยกันมา 3-4 วันนะครับ ทั้งภาคทฤษฎี ภาคปฏิบัติ และจากที่ได้เห็นการซักซ้อม ของพวกเราเมื่อสักครู่นี้ ก็จะได้เห็นแล้วว่าพวกเรามีความรู้ มีความชำนาญ ได้ปฏิบัติตามขั้นตอน ระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวกับการควบคุมการชุมนุมสาธารณะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ แจ้งเตือน นะครับการขอหมายศาล การดำเนินการเป็นขั้นเป็นตอนนะครับมีตั้งแต่จากเบาไปหาหนักนะครับก็ดูแล้วพวกเราก็มีความรู้ มีความชำนาญและก็มีประสบการณ์จากการฝึกนะครับ จากการปฏิบัติหน้าที่ ในการทำหน้าที่ของตำรวจเราเนี่ยถ้าเราได้มีการฝึกการซักซ้อมที่ดีนะครับและมีการทบทวนอยู่สม่ำเสมอเวลาปฏิบัติจริงก็จะเกิดความรู้ความชำนาญนะครับความผิดพลาดก็จะน้อยนะครับ ซึ่งในปัจจุบันนี้นะครับเราก็จะเห็นได้ว่า มีกลุ่มผู้ชุมนุมต่างๆเรียกร้องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรียกร้องทางการเมืองเรียกร้องทางเศรษฐกิจนะครับพืชผลการเกษตร หรือว่าเรียกร้อง ความต้องการอื่นๆเกิดขึ้นอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อไม่ให้เกิดความประมาทนะครับเราก็จึงได้มีการซักซ้อมนะครับและคาดว่า ในเร็ววันนี้ ทางส่วนกลางอาจจะเรียกใช้กำลังของพวกเรานะครับซึ่งในเบื้องต้นนี้ในเดือนกันยาที่จะถึงนี้ก็จะมีนะครับจะมีการชุมนุมใหญ่ที่ส่วนกลาง ซึ่งมีความเป็นไปได้สูงนะครับว่า เราอาจจะต้องเคลื่อนย้ายกำลังบางส่วนของเราไปปฏิบัติหน้าที่ในส่วนกลาง และการที่ไปทำหน้าที่ที่ส่วนกลางนี้นะครับ มันมาจาก ทุก ประเทศทั่วประเทศนะครับทุกหมู่เหล่านะครับไม่ว่าจะเป็นตำรวจไม่ว่าจะเป็นตชด.ตำรวจภูธรตำรวจตชด.นครบาลหรือหน่วยต่างๆนะครับก็จะคงจะต้องมาร่วมกันทำหน้าที่กันหลายหน่วย นะครับการที่คนหลายหน่วยคนจำนวนมากมาทำหน้าที่ถ้าทุกคนไม่ได้ซักซ้อมกันมาให้ดีมันจะเกิดความผิดพลาดขรุขระ นะครับได้มากครับ ถ้าเราได้ซักซ้อมซึ่งการซักซ้อมระเบียบต่างๆเนี่ยมันก็มีอยู่ในแบบฝึกของเราอยู่แล้วมีขั้นมีตอนอยู่แล้วนะครับซึ่งครูฝึกทั้งหลายก็เป็นผู้มีความรู้มีประสบการณ์และก็ผ่านการฝึกมาอย่าง เป็นอย่างดีนะครับก็ การปฏิบัติจริงก็จะได้ เป็นไปด้วยความเรียบร้อย เพราะว่าทุกคนก็ปฏิบัติในกรอบตำราเดียวกันนะครับ ครับก็ต้องขอขอบพระคุณพวกเราเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้เสียสละ เวลามาร่วมกันทำงานทำหน้าที่และก็มาร่วมกันฝึกในวันนี้